สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการผมนะครับ I m d Cast Game อผมก็วันนี้เราอยู่ก,ก,กันกับเกมที่มีชื่อว่า Starry Valley นะครับวันนี้จะมาสอนการลงม็อดนะครับเป็นม็อดภาษาไทยของเกมนี้นะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ลิงก์ description นะครับวิธีทําก็ค่อนข้างที่จะเอ่อจะสับสนนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวผมตัดไปเป็นช่วงๆนะครับอย่างแรกตัวนี้ก็ไปโหลดทั้งล่างของตัวม็อดก่อนเลยนะโอเคมันก็จะเข้ามาทาั้งได้ง โอเคครับตอนนี้เรามาแล้วนะครับก็มาที่หน้าตรงนี้เลยนะโอเคแล้วเราก็กดดาวน์โหลดโดยตรงเลยนะครับมันก็จะทําการดาวน์โหลดโดยตรงให้กับเรานะครับโอเคมาดูตรงที่ดาวน์โหลดสิเราโหลดมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้หลจากนี้นะครับให้ไปโหลดตัวอื่นมาเพิ่มนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะต่อไปเป็นแอปของ Store นะครับชื่อ s a c h อะช e เนะครับถ้าป่อนชื่อไม่ผิดนะ โอเคนะครับเซอร์เรชิวเออาร์ซีเซอร์เรชิวตัวนี้เลยนะครับกดติดตั้งนะครับผมจะสอนดาวน์โหลดในครบหมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปสอนวิธีทำนะครับโอเคครับนะครับโอเคครับหลังจากที่ติดตั้งตัวนี้เสร็จนะครับโอเคครับตัวนี้เราต้อง ดาวโหลดตัวตัดต,ต่อไฟล์นะครับตัวตั้งค่าไฟล์นะครับในนี้ผมทิ้งไว้แล้วนะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับตัว apk editor นะครับโอเคดาวโหลดเวอร์ชันล่าสุดนะกดดาวน์โหลดเลยครับโอเคตกลงนะครับโอเคนะคติดตั้งเสร็จแล้วนะเอ้ยดาวนโหลดเสร็จแล้วนะครับกดติดตั้งเลยนะครับนี่ตัวแอปจะมีประมาณนี้นะ โอเคครับหลังจากที่เราเสร็จเนาะแล้วก็มาตัดาวน์โหลดต่อนะครับหลังจากที่เราโหลดสามแอปนี้เสร็จเราต้องไปโหลดแอป es f l explorer มาด้วยนะครับโอเคกดดาวน์โหลดไปนะแต่ผมเป็นอัปเดตนะครขอกดอัปเดตไปด้วยเลยลวกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราเนี่ยจะไปตอนตั้งค่าไปตอนที่เราจะทําการปรับเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยเลยนะครับโอเคครับกลับมาต่อกันเลยนะครับต่อไปเป็นวิธีทานะครับก็หลังจากที่เราเสร็จดาวน์โหลดในโทรศัพท์เร,พเรียบร้อยนะครับก็ทําการเข้าแอปนี้เลยครับนี่ตัวสีเหลืองนี่เลยนะเข้าไปเลยครับโอเคกดอนุญ,ญาตไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผู้ชมลองเข้าไปดูว่ามันอยู่ในตรงไหนนะทีมกับทีมสีดำเนาะโอเค ทุกครั้งที่เราดาวน์โหลดนะครับมันอยู่ในเนี่ยโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับนี่ครับวาดาวน์โหลดเลยนะต่อไปนะครับให้เราหาไฟล์เกมนะครับท่านผู้ชมไฟล์เกมจ้าโอเคครับเราเจอไฟล์เกมแล้วนะครับตรงนี้นะรอกดเข้าไปเลยนะครับโอเคกดตรงลูกตานี่นะครับหรือวิวนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกกอฟฟอนมานครับจะกอ๊กอฟก๊อฟอันเดียวก็ได้จะก๊อฟสองอันก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะก๊อฟแค่นเดียวนะก๊อฟมาเลยนะครับแล้วก็เอาไปวางไว้สักที่นะครับผู้ชม,มผมก็ขอสร้างฟอนต์ใหม่แล้วกันเนาะนะครับ,นะรบโอเคหมดผมเซฟในฟอนต์นี้นะผมก็บันทึกในฟอนต์นี้นะครับ,ม,ม,นนรบมันก็กำลังทําการอนะ่ะวางไฟล์ลงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนะครับเพราะว่าเราจะไปเปิดแอปอื่นต่อนะครับโอเคครับกลับกันมาแล้วนะครับก็ทำการเข้าแอปไปเลยนะครับเลือก select apk form app นะครับหาตัวเกม Star Valley เลยนะครับตอนนี้เจอแล้วนะตัว Simple Edit นะคุณผู้ชมเลือกชนะ e s s e n c Content ต่อไป้็เลือกก็ฟอนต์ลงไปเลยนรับุณ้ชมมีฟอนต์อะก๊อปลงไปเลยนะตอนนี้หาสม a l l f นต์นะ

โฟเลอร์นเรหนยกับแอปเปเซอร์น่ใช้ฟอนต์นะเอฟนะทคยากเลยเวานะได้วัจนโนะครัจนโนกดเลยนะแรงเสปาร์ครับเนเรื่องภาษา เสร็จท่านผู้ชมก็ต้องไปทำการเลือกที่เหลือเลยนะท่านผู้ชมทานผู้ชมก็ไปก๊อปเมืกันท่านผู้ชมะครับเป็นแคหน้างก๊อปิชนะครับเรตอใเ่นเชือนตัวเชเล่นตวเกห์ะครับแล้วก็เวอร์ไดรจอิเกหก๊วางนะผู้ชมเปยรอยนะประมานี้นะครับผู้ชมก็ตวางให้หมดนะครับสมมติว่าชื่อเล็กเนี่ยต้องหาเล็กเ ด้วชารลอตก็ต้องหาชารลอตนะขึ้นทุกลงนะจะเป็นด้วยดีอีนะก็มีคำว่าดีอีตัวใหญ่นะบางไฟจะไม่ใช่ดีตัวใหญ่ก็ต้องดูด้วย,วยะนะขอใชชื่อมันเหมือนกันะง่ายนะตัวยืงก็เริ่มง่ายนี่มอยไม่ได้ลงนะวิ้งก็ไม่ได้ลงนะดาร้าลงชารลเจอร์เอลเจอร์ลงดาต้าลงนะครับซอนลงนะลิสติลงแบบลงแล้นลง มีเกมล,ลงพอช้างลงไม่ไม่ได้ลงนะคระับผู้พิทแล้สติงลงนะยิงก็ไม่ได้ลงแล้วนะครับตอนนี้ก็ตัวนี้นะซีฮารัดซนะีนะซีนะจุดท้ายเนะี่ยก็มาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนะตัวที่เราเก็บไว้นะตัวที่ดนะีกวนะ่านะดเรียบร้อยนะก็ท่านผู้ชมต้องไปตั้งค่าถึงบอกนะตอนนี้ผมเหลือตั้งค่าแ .arr.character แล้วก็ นาตานะค่อนข้างเยอะเลยแหละแล้วก็สติมด้วยแต่เราใหม่ตอนที่ทำเสร็จก็ได้นะตอนนี้เราไปเซฟเนของแล้นครัม่ยากเวางอะไรกินนะถ้าไม่เจอก็จะถานป่ันไม่ได้นะครับจะมีภาษานกดบ้านก็ตั้งใจหน่อยนะครับถ้าคิไม่ได้ก็ปล่อยไปนะครับ่มันมีคล้ายๆกันไม่วางไเลยครับท ยังไม่ต้องใช้ความอดทนสูงนะเพื่อนก็ความขยันนะครับเขยันนะก็อดทนก็แล้วก็รอรอโอเคครับวันนี้เราต้องกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลทำการรีมูฟตัวเก่านะครับก็ติดตั้งตัวใหม่นะโอเคครับเราจะเทอะติดตั้งตัวใหม่นะไม่ลบตัวเก่านะก็ติดตั้งตัวใหม่เลยนะเพื่อน โอเคนะถ้าผมตัดมาตอนที่ผมมาติดตั้งเสร็จแล้วกันนะใช่ครับติดตั้งเสร็จแล้วับผมเปิดเข้าไปด้านตัวเกมก่อนนะปวดเนย่าไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดค่าเข้าไปตอนที่เราเข้าเกมเสร็จนะครับโอเคครับเราเข้าเกมเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกเลยนะครับผมจะฟอนต์ภาษาอะไรตรงขานี่นะครับปดเป็นฟอนต์ภาษาไทยเลยนะครับโอเคตรงนี้ที่เหลือเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าที่เหลือนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมต้องไปลงให้ครบนะครับ ผมยังรวมไม่ครบเลยนะครับก็ประมาณที่ผมบอกนะกดไปเหมือนเดิมนะครับผู้ชมเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จนะตัวเอสแต่ผมมีจะมานั่งทำต่อแล้วแหละนะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงเสร็จเนาะคลิปนี้ก็หนนลายอย่างต้องลงเนานี้ครับค่าเยอะเลยนะดัต้าฟอนด์วูซ์ฟิลลิสติงโปรแทนะครับต้องลงทุคนไม่งั้นแน่นจะไม่ใช่ภาษาไทยนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็มีตัวเลือกให้เลือกแล้วนะถ้าลงครบทุกอย่างเนี่ยมันจะเปภาษาเลยครโอเคครับกลับมาแล้วนะก็ถ้าลงทุกอย่างเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชให้ด้วยนะครับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยของเรานะก็ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่ลยมกดแชร์ครับผมบ๊ายบาย